สวัสดีค่ะ พี่จิ๊บ IEE Thailand ค่ะ พบเจอกับน้องๆเป็นประจำนะคะในช่อง YouTube ของ IEE Thailand ต้องกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะคะน้องๆ ไม่งั้นเดี๋ยวเราเอานะคะ เพราะเราจะไม่ทันคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงเท็กซัสทุกคนจะนึกถึงอะไรคะ หลายๆคนก็จะนึกภาพของคาวบอยในตำนานใช่ไหมคะ นึกถึงภูมิประเทศที่แบบมันหลากหลายเหลือเกิน หรือว่าบางคนนึกถึงอาหารสไตล์เท็กซัสก็ต้องมีบาร์บีคิวที่มีแบบว่าซี่โครงวัวใหญ่ๆซี่โครงแกะใช่ไหมคะ มีชื่อเสียงด้านอะไรบ้างทำน้ำมันใช่ไหมคะ หรือว่าบางคนอาจจะนึกถึงดนตรีสไตล์คันทรีนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่ก็คือเอกลักษณ์ของเท็กซัสในแบบที่ทุกคนรู้จัก และวันนี้พี่จิ๊บจะพาทุกคนไปรู้จักกับเท็กซัสในอีกมุมหนึ่งนะคะ ผ่านโรงแรม JW Marriott Austin ค่ะ โรงแรม JW Marriott Austin นะคะ ตั้งอยู่ใน downtown ของเมืองออสติน เป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ และเป็น JW Marriott สาขาที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือค่ะ JW Marriott เป็นชื่อของคุณจอห์นวิลลาร์ด Marriott ผู้ก่อตั้งโรงแรมและบริษัท Marriott นะคะ International ก่อตั้งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นกลุ่มบริษัทอเมริกันที่เน้นลงทุนในด้านของธุรกิจที่พักนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นหูรู้จักกันดีเขามีหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น JW Marriott นะคะ Saint Regis The Ritz-Carlton Sheraton Renaissance นะคะ ก็ถือว่าโรงแรมในเครือของ Marriott นี้เป็นเครือที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่ามีเชนโรงแรมมากกว่า สามสิบ แบรนด์ และมีสาขามากกว่า เจ็ดพันหกร้อย โรงแรม รวมๆแล้วมีห้องพักมากกว่า หนึ่งล้านสี่แสนห้องในทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะคะ มีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก ล้านล้านบาท เยอะไหมล่ะคะ เยอะมากๆนะคะ สำหรับที่พักของ JW Marriott เนี่ย มันแตกต่างกับ Marriott ยังไง ก็จะเป็นที่พักที่อยู่ในระดับที่พรีเมียมมากกว่านะคะ เนื่องจากว่าเป็นโรงแรมที่มีคุณภาพสูงกว่า ทั้งในด้านของโครงสร้างอาคาร เฟอร์นิเจอร์ เครื่องนอน ชุด amenity เครื่องใช้ในห้องพัก และก็ในห้องน้ำนะคะ JW Marriott Austin มีห้องพักจำนวน หนึ่งพันสิบสอง ห้องอยู่ในอาคาร สามสิบสี่ ชั้น มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งล้านสองแสน ตารางฟุตนะคะ JW Marriott Austin แห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หรูหราแล้วก็ทันสมัยนะคะ มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งนะ บนชั้นดาดฟ้านะคะ มี room service มีบาร์เจ็ดที่ มีร้านอาหาร สี่ แห่ง แล้วก็ยังมีร้าน Starbucks ด้วยนะคะ ที่นี่ถือว่ามีห้องพักที่มีหน้าต่างสูงจรดเพดานเลย ก็เป็นห้องที่ค่อนข้างจะมีมุมกว้างนะคะ แล้วก็โรงแรมนี้เป็นตึกสูงในลำดับที่ สิบเก้า ของเมืองออสติน ได้รับรางวัล Traveler Choice ประจำปี สองพันยี่สิบสาม จาก TripAdvisor ด้วยนะคะ โรงแรมนี้ก่อสร้างในปี สองพันสิบสอง นะคะ แล้วก็สร้างเสร็จในปี สองพันสิบห้า ซึ่งรุ่นพี่ Internship จาก IEE thailand ค่ะ เป็นกลุ่มรุ่นพี่นะคะ เป็นกลุ่มน้องฝึกงานกลุ่มเดียวจากประเทศไทยที่ได้รับคัดเลือกให้เป็น Grand Opening Team ด้วยค่ะ ที่โรงแรมนี้มีห้องอาหารและบาร์จำนวน เจ็ด ร้าน เดี๋ยวพี่จิ๊บขอยกตัวอย่างนะคะ ร้านที่หนึ่ง Dean's Italian Steakhouse ค่ะ ร้านนี้จะเป็น Steakhouse สไตล์ American Classic แต่ว่าก็มีเอกลักษณ์แบบอิตาเลียนนะคะ ที่นี่จะเสิร์ฟเนื้อวัว พาสต้าโฮมเมดแบบแท้ๆนะคะ เมนูแนะนำของร้านนี้ก็จะมีตั้งแต่สเต็ก dry age ที่มีเป็นมาตรฐานของ ยู เอส ดี เอ Prime นะคะ ยี่สิบแปด วันนะ ไปจนถึงเนื้อวากิวอเมริกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังจะมีshort rib gnocchi และก็ truffle bucatini และยังเสิร์ฟอาหารทะเลนะคะ อย่างเช่น Alaskan King Crab Tuna Tartare ด้วยค่ะ ร้านต่อไปค่ะ Corner Bar and Restaurant เป็นร้านอาหารที่ได้รับแรงบันดาลใจจากจิตวิญญาณแห่งเท็กซัส ชาวเท็กซัสนี่ก็เป็นคนที่แบบว่ากล้าหาญและกล้าแกร่งใช่ไหมคะ เขาก็จะนำเสนอรสชาติแท้ดั้งเดิมของคนเท็กซัสค่ะ ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นในการปรุงอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเมนูนะคะ อย่างเช่น Spicy Guacamole ค่ะ South Texas Shrimp Cocktail Chipotle Pork Chilaquiles แล้วก็อาหารคลาสสิกในอีกหลาย ๆ เมนูนะคะ ที่จะทำให้เราได้กินอาหารดั้งเดิมกลางใจเมืองออสตินค่ะ ร้านต่อไปค่ะ Burger Bar Congress นะคะ อันนี้เป็นร้านอาหารอเมริกันที่ออกแบบสไตล์ Pop Up Store ค่ะ เพราะว่าเขาตั้งอยู่ริมถนนคองเกรสนะ มีคนเขาเดินผ่านถนนนี้เยอะมาก เพราะว่ามันเป็นถนนสายประวัติศาสตร์ของที่นี่ก็เลยเป็นสไตล์ Pop Up Store นะคะ ก็จะได้ง่ายนะคะ ต่อการที่ลูกค้าจะเดินเข้ามาที่ร้านนั่นเอง เมนูที่นี่ที่ยอดนิยมเลยก็จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อวากิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เมืองออสตินของรัฐเท็กซัสเป็นเมืองที่ร่ำรวย เติบโตเร็วที่สุดในสหรัฐอเมริกา และเป็นเมืองที่สร้างเศรษฐีได้เร็วที่สุดนะคะ การจัดอันดับนี้ไม่ได้จัดขึ้นเองนะคะ เขาเป็นเมืองที่อยู่ในระดับเบต้าของการจัดหมวดหมู่นะคะ จากการวิจัยโลกาภิวัตน์และเมืองโลก ซึ่งระดับของเขาก็จะมีเป็นเบต้า plus เบต้าแล้วก็เบต้า minus นะคะสำหรับเมืองออสตินอยู่ในระดับเบต้ามีธุรกิจระดับโลกเปิดอยู่ที่นี่แบรนด์ใหญ่ๆนะ อย่างเช่น Amazon Google Meta Apple SpaceX Tesla อยู่ที่นี่นะคะทำให้ออสตินเนี่ยกลายเป็นสถานที่ยอดนิยมในการย้ายไป เนื่องจากว่ามีตลาดงานที่รุ่งเรือง แล้วก็ค่าครองชีพเนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตลาดงานนี้แล้วเนี่ยมันต่ำกว่านะคะ ต่ำกว่าเมืองที่เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีหลาย ๆ เมืองนะคะ อย่างเช่นนิวยอร์กซิตี้นะ เปรียบเทียบเลยค่าครองชีพที่นิวยอร์กซิตี้เนี่ยแพงกว่าที่ออสตินนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจาก Sperling Best Place นะคะ เขาบอกว่าที่นิวยอร์กเนี่ยค่าครองชีพแพงกว่าที่ออสติน ห้าสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดยทั่วไปแล้วอ่ะค่าบ้านที่นิวยอร์กเนี่ยก็จะแพงกว่าที่ออสตินนะคะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็เลยมีคนจากนิวยอร์กแล้วก็แคลิฟอร์เนียเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่มากที่สุดนะคะ และที่สำคัญที่เท็กซัสเนี่ยเป็นรัฐ Free State Tax ด้วย นอกจากนี้ออสตินยังมีชื่อเสียงในการแสดงดนตรีสด มีงานเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับดนตรี มีกิจกรรมกลางแจ้งเยอะ อาหารท้องถิ่นก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ การแสดงดนตรีสดที่นี่มีชื่อเสียงระดับโลกนะ เพราะว่าเขามีที่จัดแสดงดนตรีสดมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ที่นะคะ แล้วก็เทศกาลดนตรีชื่อดังอย่างเช่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส ดับเบิลยู เทศกาลดนตรี Austin City Limit เทศกาลหนังสือเท็กซัส กิจกรรมพวก Hiking Trail อันนี้ก็ได้รับความนิยมนะคะ ออสตินเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่เติบโตเร็วมากๆ อันดับต้นๆของอเมริกาและอยู่ในรัฐเท็กซัสนะคะ ปัจจุบันเมืองนี้มีประชากรอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านคน แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาอันใกล้นี้ค่ะ สภาพอากาศของที่ออสตินเนี่ยเป็นสภาพภูมิอากาศแบบกึ่งเขตร้อนชื้น ในฤดูร้อนก็จะค่อนข้างร้อนนะคะ แต่ว่าฤดูหนาวเนี่ยจะไม่ได้หนาวเย็นจัดมากนัก ก็โดยเฉลี่ยนะคะใน หนึ่ง ปีเนี่ยอุณหภูมิก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ในช่วงตั้งแต่ หก องศาจนถึง สามสิบหก องศา แล้วก็น้อยมากค่ะที่จะเป็นมีอุณหภูมิติดลบนะคะ หรือว่าสูงมากกว่า สามสิบเก้า องศาถือว่าอากาศดีเลย โดยปกติแล้วที่นี่จะไม่มีหิมะนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เคยมีช่วงที่หิมะตกนะคะ นานๆเลยถึงจะมีครั้งหนึ่งก็คืออากาศที่ไม่ปกติค่ะ การเดินทางภายในเมืองออสตินสามารถเดินทางได้โดยรถสาธารณะนะคะ เราจะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า เหรียญต่อเที่ยวเท่านั้นเอง หรือว่าจะใช้บริการรถแชร์ ไม่ว่าจะเป็น Lyft Uber Bird Lime Link มีหลายแบรนด์เลยนะคะ และที่ดีมากๆของ area นี้คือที่ออสตินเนี่ยเป็นเมืองที่พยายามจะลดมลพิษนะคะ เขาก็เลยจะมีสกูตเตอร์อยู่ทั่วเมืองเลยค่ะ เพื่อให้คนในที่นี่นักท่องเที่ยวได้ใช้บริการนะคะ แล้วก็ที่นี่ยังมี bike lane ที่ดีมากๆ เพราะว่าเขาสนับสนุนให้คนใช้จักรยานลดมลพิษ ที่เมืองออสตินได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางนะคะ ว่าเป็นเมืองชั้นนำทางด้านสิ่งแวดล้อมของโลกนะคะ ว่าเขาเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอเมริกาที่นี่มีชื่อเสียงมากว่าเป็นเมืองที่ pollution น้อยนะคะ ออสตินเองก็เป็นที่รู้จักในเรื่องของการเคลื่อนไหวมีองค์กรใหญ่ๆเยอะนะคะ ก็จะเคลื่อนไหวในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าอย่างออสตินนี่ก็เติบโตเร็ว แล้วก็เขากำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในด้านพลังงานทดแทน ใช้แสงอาทิตย์มากขึ้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชื่อเสียงของเมืองออสตินในเท็กซัสค่ะ ตำแหน่งที่เปิดรับของที่นี่ก็จะเป็นตำแหน่ง Culinary นะคะ โดยที่น้องจะได้รับค่าตอบแทนชั่วโมงละ สิบหก เหรียญ Overtime ยี่สิบสี่ เหรียญค่ะ ที่พักของน้องๆ จะราคาอยู่ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เหรียญต่อคนต่อเดือน สามารถที่จะเดินไปทำงานได้ หรือจะปั่นจักรยาน ใช้รถบัส หรือว่าใช้ share ride Uber Lyft ได้ค่ะ สวัสดิการที่นี่มีอาหารฟรีหนึ่งมื้อ มียูนิฟอร์มให้ แล้วก็มีราคาอาหารที่เป็นราคาพนักงานด้วยค่ะ ที่นี่อยู่ใกล้สนามบินมากๆนะคะ Austin Bergstrom International Airport นะ เพียงแค่ขับรถ สิบห้า นาทีเท่านั้น ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากให้น้องๆไปเที่ยวที่นี่ พี่จิ๊บจะเอาสถานที่เที่ยวที่แบบใกล้ๆและเดินทางสะดวกที่สุด เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ลดการใช้มลพิษ ก็เลยจะพาน้องๆไปเที่ยวในระยะที่สามารถเดิน หรือว่าปั่นจักรยานได้นะคะ ที่แรกที่จะพาไปค่ะ Lady Bird Lake Hike and Bike Trail ค่ะ สามารถเดินทางโดยการปั่นจักรยานเพียงแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้น ที่ park แห่งนี้ถือว่าเป็นปอดของออสตินนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็น lake ขนาดใหญ่ที่มีเส้นทางเดินป่าแล้วก็เส้นทางจักรยานนะคะ เลียบตลอดตามแนวชายฝั่งแม่น้ำโคโลราโดค่ะ กิจกรรมเยอะมาก วิ่งจ็อกกิ้ง ขี่จักรยาน พายคายักนะคะ แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ชื่อดังในออสตินอีกหลายๆ แห่งที่เป็นคล้ายๆกับที่นี่ ก็เลียบไปตามทางแม่น้ำเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Zilker Park Capitol Cruise นะคะ Bat Watching Tour ไปดูค้างคาวก็ทำได้นะคะ Barton Spring Auditorium Shore นะคะ และยังมีเส้นทางเดินป่าแล้วก็จักรยานอื่นๆ อีกเยอะเลยที่อยู่ในออสตินได้ มันอยู่ห่างจากตัวเมืองไม่เยอะนะคะ นิดเดียวเอง เหมือนการที่เราอยู่ที่ออสตินน่ะ น้องสามารถจะไปเจอได้ทั้งเมือง แล้วก็ได้ทั้งจุดที่เป็นธรรมชาติด้วย ที่สำคัญกิจกรรมกลางแจ้งจัดได้ตลอดทั้งปีค่ะ เพราะว่าที่นี่อากาศดีทั้งปี ที่ต่อไป Texas State Capitol นะคะ ที่นี่เราจะเดินไปกันนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาเดินแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นก็คือศาลาว่าการรัฐเท็กซัสค่ะ ที่นี่เป็นที่ตั้งของสำนักงาน ห้องประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ และก็เป็นที่ทำงานของผู้ว่าการรัฐเท็กซัสด้วยนะคะ สร้างเสร็จตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด และได้รับการยอมรับว่าที่นี่เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งชาติในปี หนึ่งพันแปด ร้อยเก้าสิบหก ได้รับรางวัล America Favorite Architecture ในปี สองพันเจ็ด โดยสถาบันสถาปนิกอเมริกาค่ะ Mexican Art Museum นะคะ เดินไปแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเอง เป็นพิพิธภัณฑ์วิจิตรศิลป์นะคะ หัวใจสำคัญของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คือ เขาพยายามที่จะเสริมสร้างแล้วก็ให้ความรู้แก่ชุมชน ผ่านการนำเสนอและการส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมเม็กซิกันละตินนะคะ แบบดั้งเดิม แล้วก็ละตินแบบร่วมสมัยด้วย Mexican Art Museum แห่งนี้ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ก็เขาได้รับรางวัลด้วยนะคะว่าเป็น Expert Choice Award นะคะจาก Trip Expert นั่นเอง ที่ต่อไปเดินแค่ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ไปกันที่ West sixth Street Austin นะคะ ถนนนี้อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมห่างกันแค่ สอง บล็อกเท่านั้นนะคะ ก็เป็นถนนประวัติศาสตร์แล้วก็ย่านบันเทิงของเมืองนี้ค่ะ เป็นเขตประวัติศาสตร์ที่มีโบราณสถานแห่งชาติ อย่างเช่น Driskill Hotel นะคะเล่าเรื่องราวของโรงแรมนี้นิดนึงนะคะ โรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมที่เปิดมาเก่าแก่ที่สุดในออสตินก็คือเปิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก นะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาตินะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และก็ยังมี Little Field Building ด้วยนะคะ ที่เป็นสถานที่จัดงานดนตรีแล้วก็ภาพยนตร์นะ มีอีเวนต์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่ง bike rally นะ มี Pecan Street Festival นะคะ อยู่ที่นี่ ปั่นจักรยานไปต่ออีก สี่ นาทีนะคะ น้องๆจะได้เจอกับ Museum of Weird ค่ะ ตามชื่อเลย พิพิธภัณฑ์ของแปลกค่ะ เขาก็จัดแสดงของแปลกๆมากมายนะคะ อย่างเช่นจัดแสดงสัตว์ประหลาดโนก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ น่าจะมีเยอะ มีจัดแสดงมัมมี่นะคะ นางเงือก เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผี วิญญาณ ยู เอฟ โอ Bigfoot นะคะ สัตว์ที่อยู่ในน้ำแข็ง ก็เป็นของแปลกที่หายากมีโอกาสแล้วต้องไปดูนะคะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีห้องสมุด มีสวนสาธารณะ มีมหาวิทยาลัยชื่อดังด้วยนะคะ อยากให้น้องๆไปเยี่ยมชมด้วยตัวเองค่ะ น้องๆที่สนใจอยากจะไปที่ออสติน เมืองที่เจริญเติบโตและสร้างเศรษฐีเร็วที่สุดในโลก เผื่อเราจะได้เป็นเศรษฐีบ้าง อย่าลืมนะคะ รีบสมัครเข้ามาที่ ไลน์ at I E E Intern ค่ะ พบกับพี่จิ๊บได้ใหม่นะ มีคลิปอีกหลายคลิปเลยที่จะบอกเล่าเรื่องราวของโรงแรมต่างๆ ให้น้องๆได้ชมกันนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ